สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์หนูยิ้มพันล้านมิราเคิลนะคะ นักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะคะ นักพยากรณ์สายเฮฮานะคะ นักพยากรณ์สายคิดบวกเนาะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณได้ผ่านเข้ามาเจอคลิป random ไพ่ออราเคิลของอาจารย์หนูยิ้มนะคะวันนี้อาจารย์หนูยิ้มจะมาชวนพวกเรานะคะเล่น random ไพ่กันสนุกๆเนาะ ว่าหัวข้อ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณหรือไม่นะคะโอเคมาเริ่มกันนะคะ สำหรับนะคะคนที่จากกันไปนะคะเพิ่งจบกันไปหรือว่าจบกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาบล็อกคุณเนาะ King of Swords เนาะ Ace of Swords นะคะก็คือบล็อกเองนะคะจบเองแล้วก็ส่องเองนะคะ เป็นไพ่ส่องนะคะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ The Hermit เนาะกับ The Magician เนาะเขาไม่รู้ว่า เขาจะจัดการอย่างไรนะคะกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ The Magician เนาะก็คือเหมือนว่ามองมองแล้วก็ดูดูอยู่เนาะเขาก็ส่องดูคุณว่าเอ๊ะคุณมีใครคนใหม่แล้วหรือยังนะคะส่องเองคิดเองเก็บไปคิดมากเองนะคะคนที่คุณกำลังคิดถึงนั่นแหละค่ะ เขาก็คิดถึงคุณด้วยเช่นกันนะคะเขาคิดว่า คุณน่าจะเป็นที่เรียกว่าเนื้อคู่ของเขานะคะ Judgment เนาะ แล้วมีเกณฑ์ว่าเขาจะวนกลับมาหาคุณนะคะตาม Sixth Sense ที่คุณรู้สึกเนาะ The High Priestess นะคะขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะในพลังงานความรักนะคะในพลังงานเชิงบวกเนาะ ความดีนะคะของกันและกันนะคะเคมีที่ตรงกันเนาะจะดึงดูดนะคะคู่ของคุณนะคะกลับเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะชอบกดไลค์นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะใช่กดแชร์นะคะแล้วก็ ใครนะคะต้องการที่จะรับพลังงานเชิงบวกนะคะพิมพ์เม้นต์ลงมาว่าน้อมรับคำทำนายนะคะเพื่อเปิดดวงให้คำทำนายของคุณนะคะ ได้เป็นจริงเนาะยินดีด้วยนะคะเขาคิดถึงคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ